คลิปไหนมีคุณเกมให้รู้เลยนะครับว่าไมค์มันจะช็อตครับผม
โอเคลืมเรียกแล้วมาเล่นอะไรระเบิดเนี่ยกู้ระเบิดเนี่ยอันเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่
เฮ้ย
กู้ไม่ได้เราตายอ่ะบอกแค่นั้นแหละ
เรามาเปิดคลิปกันก่อนคุณเกมมาคุณเกมมาพูดกันก่อน
เดี๋ยว คือ
<coughs> เราเข้ามาอยู่ในเกมได้แล้วครับตอนนี้เดี๋ยว
ครับ
บังคับมือกันก่อนตอนนี้ฝึกก่อนมันเอานิ้วขึ้นเอามือขึ้นมือลงยังไงอะ
ลูกกิ้งลูกกิ้งลูกกิ้งเงียบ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 
อยากยกมืออะอยากยกมือยกไงอะเฮ้ยมือตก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 
เมาไง เฮ้ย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 
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเกมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันเอานิ้วโป้งลงไงอะนิ้วโป้งเอาลงไม่ได้เหรอ
สวัสดีครับ ไม่รู้ นี่ก้อยนิ้วก้อยโอเคก้อยโอเคเรียงนิ้วไว้เลยเรียงนิ้วไว้ที่ปุ่มเลยโป้งอ๋อนี่โป้งกูอยู่ไหนอ๋อนี่โป้ง select bar โอเครู้แล้วไอ้เนี่ยผมรู้นิ้วแล้ว
<laughs>
ผมรู้นิ้วแล้ว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเกมครับสวัสดีครับคุณเกมครับสวัสดีครับ
ครับครับ เน็ก I love you
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเกม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาดิมา
I
ดิ
love you
ก็มาสิก็มาสิก็มาสิ
love you นะ baby
กู้ระเบิดไหมกู้ระเบิดกู้ระเบิดกู้ระเบิด
โอเคโอเคโอเคคุณระเบิดคุณระเบิด
เดี๋ยวกูไป
ตบ
กด
เอ้ยอย่าเพิ่งกดคุณเกมเตรียมมือไม่เสร็จ
เดี๋ยวไอ้สว่าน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 
อยู่ไหนอะสว่านอยู่ไหน
นี่ไง
ใจเย็นนะครับทุกคน
กดเจดิสว่านคันน็อตคันน็อต คันน็อตคันน็อตคันน็อต
เดี๋ยวกำสว่านได้ละกำสว่านได้ละ
แล้ว เฮ้ยเอ้ยวางสว่านลงไปแล้วสว่านตกแล้วเน็กขันน็อตเดี๋ยวเน็กขันน็อตเน็กขันน็อต
ผมพยายาม
นมล่วงไปแล้วสว่านนมล่วงไปแล้วเอามาเอาสว่านมา
เอาไป
เฮ้ย โอ้เริ่มใหม่เลยอย่าง
ไปหมดเลย ผมจะเอาสว่านกลับขึ้นมายังไงครับทุกคน
มันใช้ได้มือเดียวใช่ไหม
มันเป็นเพราะคุณเกมมันเป็นเพราะคุณเกม
No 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 no
กดชิปครับจะเปลี่ยนมือกดชิปจะเปลี่ยนมือแล้วเราก็ไปบังคับอีกมือเอา เฮ้ยท่านี้มาได้ป่ะทุกคน งั้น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 สับเกียร์สับเกียร์ นั่นนั่นมืออีกมือจับพวงมาลัย ชิชิ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับ คุณเกมแล้วเราจะลุกขึ้นไปเอาสว่านยังไงอะ
เน็กเน็กเห็นอะไรไหมเนี่ยเน็ก
เราจะไปดูคุณเกมไหมคุณเกมจะทำอะไร คุณเกมเดี๋ยวผมต่อเติมความฝันให้คุณเกมเองคุณเกมครับเดี๋ยวผมต่อเติมความฝันให้เอง
เฮ้ยได้แล้ว
โอเค
กดเองเตรียมสว่านเลย
โอ้ย รีบกดจังวะ
เตรียมสว่านเลย
ทุกคนครับเราจะช่วยโลกไว้ครั้งนี้ จับได้แล้ว
สว่านได้แล้ว
จับได้แล้วจับสว่าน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 ได้แล้ว
สว่านวางลงแล้วจะจับให้คุณโดนปุ่ม นี่ไงได้แล้ว
เอามืออีกมือมาช่วยเอามืออีกมือมาช่วยมืออีกมือมาช่วย
เอาได้แล้วสว่านหมุนแล้ว
เรารู้วิธีแล้วครับทุกคนเราจะช่วยโลกไว้ช่วยโลกไว้
อีกนิดเดียวถึงน็อตแล้ว
เราจะช่วยโลกไว้เราจะช่วยโลกไว้ เราจะช่วยโลกไว้ จะช่วยโลกไว้ทุกคน
ออกแล้วยังเนี่ย
เอ้ยผมได้แล้วผมได้แล้วคุณเกมผมได้แล้ว เอาไปเอาไปเอาไป ได้แล้วหนึ่ง เราได้แล้วด้วยกัน
เอ้ยได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้วเมื่อกี้
โจโจ
ได้แล้วหนึ่งตัวโอ้ยโดนแขนตัวเองเดี๋ยวขอเอาแขนนี้หลบไปก่อนโอเค แล้วแขนนี้
เราได้แล้วหนึ่งตัวครับเราจะช่วยโลกไว้ เราจะต้องทำให้ได้เราจะทำภารกิจนี้ให้ได้เราจะทำภารกิจช่วยโลกครั้งนี้ไว้ให้ได้มองไม่เห็นเลยล่ะครับมือบัง
เฮ้ยคุณจะมาทำอะไรกับตัวของผม
โอ้ ทำไมการไข่มันยากขนาดนี้
วันนี้เราจะได้ไหมครับก็เหรอระเบิด
เราได้แล้วครับสองตัวแล้วครับภารกิจเราภารกิจอีกมือ
ลุ้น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 
ขึ้นมา ขึ้นมา
ลุ้นลุ้น
ไม่ได้ให้โบกมือ
ลุ้นลุ้น
ใจขึ้น
เฮ้ยได้แล้วได้หมุนนิดหน่อยแล้วหมุนนิดหน่อยแล้วหมุนนิดหน่อยแล้ว
ไอ้น้องลุ้นมันเดียวเดียวแล้ว
มือนี้จับก็ได้วะเออว่า
ผมเคยพยายามแล้วครับใช้มือหนึ่งจับ
เดี๋ยวขอเอามือนี้ไปก่อนมือนี้ออกไปไกลๆโอเคปัดหน่อย
โอเคโอเค
แล้วก็ มือนี้เอาสว่านไปวางก่อนสว่านขั้นแรกสว่าน ต้องขึ้นเอาสว่านขึ้นโอเค
เอ้ยสว่านจะตกคุณเกมอย่าโดนสว่านผมอย่าโดนสว่านผม
ขึ้นแล้วเอื้อมไปข้างหน้า แล้วก็หันเอียงโอเคให้สว่านมันวางโอเค
สว่านนี่น้ำหนักก็เบาเบา
เดี๋ยวขอมือนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นมือนี้จับเอาสว่านขยับมาข้างนี้หน่อย กลับมากลับมาโอเคเฮ้ยก็ออกไปแล้วก็อีกมือ
อ้า
<laughs>